เอาดิ
ไปซื้อที่แบบ ซื้อไอ้ตลาดดอนหวายแพง แค่เนี่ย270
ดูบันไดขึ้นเขา
ใช่ เมืองสามอ่าว
เออ มันจะเห็นอ่าวสามอ่าว
ตอนนี้เราก็ มาไหว้ศาลหลักเมืองก่อนนะคะศาลหลักเมืองจังหวัดประจวบนะคะ
อ้าวเราก็ว่าเสียงนกที่ไหน ให้มันจิกเอารางวัลกลับบ้าน
โอ้เสียงฟ้าร้อง ศาลหลักเมืองนะคะศาลหลักเมืองประจวบนะคะ
ไม่ครบ พี่พัด ยังไม่ครบยังผู้ชาย ยังไม่ครบยังไม่ครบ
อันนี้เป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดประจวบนะคะ เราได้มากราบ มีหน้าบันนะคะ หน้าบันพญานาคนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน เข้าไปแล้วเหรอ
ตรงประตูอ่ะมีรูปยักษ์
อ๋อ
ถ้าเอายักษ์
ยกสี่ตน อันนี้เป็นศาลหลักเมืองนะคะ ศาลหลักเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เราจะเดินดูรอบๆ ที่เราเห็นอยู่นะคะเป็นหลักเมืองนะคะของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เราเข้ามากราบ ท่านนะคะ ท่านอำนวยพรให้เราเดินทางกลับ ไปและมาได้ปลอดภัยนะคะ อันนี้คือศาลหลักเมืองของจังหวัดประจวบนะคะ เร็วไม่ได้เดี๋ยวตกบันได
ทำไมเร็วจังอะไร
เออเดี๋ยวตกบันได <laughs> เราเดินเดี๋ยวตกบันได
เออระวัง ได้ไหม
ได้ได้พี่ได้เดินเร็วดี
จงให้ไม่มัวแต่มองกล้องเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะทำเล่นไป
ใช่ ตกไป <laughs> ประวัติศาสตร์
เออเห็นมองแต่ เพราะว่าเรามองแต่กล้องเนี่ยเราไม่มองบันได
นะ ใช่ พอเรากลับมานะมอง ใช่ยุ้ยไม่ค่อยเล่นหวย แก๊กแก๊ก อันนี้หลักเมือง
นี่ผมก็ว่านกร้องอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ
เขาได้ยินเสียงนกร้อง
โอ้ยว่ามันถ่ายรูปเสียงเอามาเป็นเสียงนก
ชอบถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
นกของแท้ด้วยอ่ะ เออว่าทำเสียงกล้องเป็นเสียงนก
แวกแวกแวก เห็นเพื่อนแล้วเห็นเพื่อน สะพานแดง <laughs> เรียกสะพานแดงนะคะ มีสะพานสีแดงยาวลงไปในทะเลค่ะ วัดเขาช่องกระจกนะคะ ด้านหลัง นี้ลงมาก็เป็นตลาดคนเดินนะคะ
ไปมาไหม
อันนี้เป็นชายหาดข้างล่าง
ดูเห็นไหมล่ะถนนคนเดินเห็นไหมยาวสุดนู่น โอ้โห ยาวที่สุด
นี่เป็นร้านค้านะ ขายของเขาเพิ่งมีไม่เท่าไหร่ เออลูกเพื่อนเพื่อน เรียกหาเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวคงกลับมาคงเสร็จอะ
ฝนตก
นะคะ สะพานแดงนะคะ สราญวิถี ในโอกาสฉลองชนมายุ5รอบ 2 เมษายน 2558
ถ่ายรูปสวย
เหมือนสะพานที่จังหวัดอะไรนะที่ไปกับพี่เต้ยไปดูปลาโลมา ใช่ มันเป็นสะพานแดงกันเดินออกไปข้างนอกค่ะ เป็นสะพานไม้ไผ่
สีสันเนี่ยแค่นี้
อันนี้โหสวยเนาะเมฆ
สีสันมันสวย
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานแดงนะคะ จังหวัดประจวบนะคะ
สวยสวยสวย
สราญวิถีค่ะ ข้างหลังนั่นสวยมากนะคะ
ท้องฟ้าสวยมากเลยเนาะ
ใช่ แล้วมีเรือด้วยเขาจอดอยู่นะ สวยงามมาก ใช่ สวย เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆกันนะ อันนี้สะพานแดงนั้นเดินยาวไปถึงนู่นเลย
สวยมากเลย
อันนี้ก็เราก็จะตีวงโค้งๆนะคะ สวยสวยจริงๆค่ะ ตอนนี้แดดอาจจะร้อนเดี๋ยวอีกสักพักนะคิดว่าฝนจะต้องตก เพราะว่ามีเสียงฟ้าร้องด้วย
วิวสวยมาก
เราเลยมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าสวยมากภูเขาน้ำทะเล
ถ่ายเรือ
เนี่ยสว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 ยจริง
สวยมาก
ๆ เนี่ยอันนี้หาดสวยนะคะ หาดสวยมาก
สวยไหมคะ
ภูเขาเห็นไหมคะ ถ้าใครได้ชมนะคะ สวยมาก
เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ
ใช่ ใครมีโอกาสมานะคะ มาได้เลย มาเดินได้ไม่เสียตังค์นะคะ ตรงนี้
ไม่เสียค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะสราญวิถีค่ะ ข้างบนนู้นเป็นเขาช่องกระจกนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ เขาช่องกระจกค่ะ เราต้องเดินขึ้นไปสูงมากค่ะ สะพานสราญวิถีนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่นี่มีทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ภูเขานะคะ มีเรือ มีคนลงมาเล่นน้ำนะคะ เมืองสามอ่าว มีอ่าวมะนาว ที่มองขึ้นไปนู่นก็คือ เขาช่องกระจกนะคะ นี่ เขาช่องกระจกค่ะ ตรงนี้เป็นสถานีตรวจวัดระดับน้ำทะเลนะคะ สวย
ลอย น่าจะเป็น
แปลกดีเราเพิ่งเคยเห็น
อากาศกำลังดีเห็นไหมนะ กำลังสวยเลย ใครไม่เดินลงมา
เออเนี่ยถ่ายฝั่งนู้นสิ
กำลังจะจากไปแล้วสะพานแดง
สะพานสลันวิ
สลานวิถี
เมืองสามอ่าว
เมืองสามอ่าวนะคะ
อ่าวมะนาวอ่าวน้อยอ่าวประจวบ
ซึ่งมีเมฆหมอกสวยมากเหมือนกับว่าแบบฝนกำลังจะตกงั้นนะคะ อันนี้เห็นเป็นพื้นน้ำทะเลนะคะ เต็มไปหมดเลย นี่เราเดินมาสุดทางของสะพานแดงนะคะ ที่เขาเรียกสะพานแดงที่จังหวัดประจวบนะคะ ใครมีโอกาสก็มานะคะ มาเดินเที่ยวให้ถึงนะคะ ให้ถึงสุดเลย เรามาถึงสุดเลยนะคะ
ต้องเดินออกมาลมเย็น
ลมเย็นค่ะ จริงๆแล้วเดินมาแล้วลมเย็นมาก มีภูเขาสวยมากเลยค่ะ
เขาเห็นดูเมือง
สวย
วิ่งหลบร้อนอย่างเดียวเลย
แดดมันก็ตกร่มแล้วล่ะพูดถึง
มันก็ไม่เปรียงมาก
ใช่ สองคนข้างหลังนะเดินกระหนุงกระหนิงกันนะ
ใส่ร้อนเยอะ
เดินกระหนุงกระหนิงกันนะข้างหลัง
ใส่ร้อนเยอะ
คู่นั้นน่ะ
ใช่
คู่นั้นเดิน
เอาลม
<laughs> เดินคุยกระหนุงกระหนิงกัน
เดิน
เนี่ยอันนี้สวย
เอาผ้าขาว
ดีหน่อยนะเขาโป๊โป๊แต่งตัวโป๊อยู่หลบที่ชั่วนะ
เป็นสนิม ใช่
มาวัดน้ำทะเล
เขา มาถ่ายรูป ลงอะไรอะ TikTok ตัวเอง
ก็โอเคอยู่อะ
อะไร
พี่เตยเรียกใหญ่เลย
ปักมือ
แบบว่าเร็วหน่อยเร็วหน่อย
จะเรียกไปซื้อของกิน
โอ้ย จะรีบไปซื้อของกิน
ปลาอะไรนะปลาหมึก
ปลาหมึกรออยู่
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกรออยู่
ปลาหมึกย่างนะคะปลาหมึกย่าง ใหม่ๆ สดๆ
มาทะเล
ออกแล้วนะคะสะพานแดงสราญวิถีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินหาของทะเลไปทานกัน อ่าวมะนาวนะคะ เราถึงอ่าวมะนาวแล้ว ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะ ชายหาดก็น้ำใจเยอะหน่อย อ่าวมะนาว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักที่รีสอร์ทฟ้าทะลายโจรค่ะ สวยนะคะ สวยมากเลยอ่าวมะนาว
น้ำน่าเล่นยังไงนิ่งๆด้วยนะ เราไม่จุ่มนี่เล่นน้ำ
เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันเล่นกันได้นะ เล่นน้ำทะเลได้
น้ำไม่ลึกทรายหาดทรายขาว
น้ำเขาบอกว่าขึ้นมานิดหน่อย เป็นช่วงตอนเย็นๆน้ำจะขึ้นเขาบอกงี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมากมายนะคะ ก็สามารถลงไปเล่นได้นี่อันนี้คืออ่าวมะนาวนะคะ ประจวบคีรีขันธ์เดี๋ยวจะเราไปเดินเที่ยวกัน
แล้วค่อยไปเล่นน้ำเพราะเล่นน้ำแล้วมันจะโทรมแล้ว
ชายหาดอ่าวมะนาว